สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE ค่ะสำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมเลยนะคะเรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นข่าวดีจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะโดยสาขาวิชาช่างยนต์นะคะก็ขอเชิญชวนผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ขนาดไม่เกิน 150 ซีซีนะคะสามารถนำรถเข้ามาตรวจสภาพ 16 รายการแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ระบบห้ามล้อแล้วก็ระบบขับเคลื่อนค่ะภายใต้โครงการจิตอาสาราชมงคลพระนครห่วงใยใส่ใจบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 10 และ 11 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณ อาคารช่างยนต์ 1 คณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครซึ่งว่าหากใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนะคะก็สามารถสแกน QR Code นะคะเพื่อที่จะกรอกข้อมูลในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันได้เลยค่ะยังอยู่กันที่ข่าวจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะที่มีการจัดโครงการภูมิคุ้มกันภัยไซเบอร์ป้องกันยาเสพติดคณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะได้มีการจัดกิจกรรมโครงการภูมิคุ้มกันภัยไซเบอร์ป้องกันยาเสพติดโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์พันธุนะคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นประธานเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะนอกจากนักศึกษาจะได้รับความรู้โทษแล้วก็อันตรายของยาเสพติดแล้วนักศึกษาก็จะเป็นแกนนำสำคัญเลยนะคะในการขับเคลื่อนต่อต้านยาเสพติดทั้งในระดับอุดมศึกษาชุมชนแล้วก็สังคมการทำกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหายาเสพติดและนักศึกษามีความรู้เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะได้มีทักษะในการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปลอดภัยรวมถึงนักศึกษาจะได้รับความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงจากการใช้งานบนโลกไซเบอร์ภัยคุกคามและก็อาชญากรรมไซเบอร์ต่างๆโดยได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจตรีภาคินศรีสุธรรมค่ะดาบตำรวจทวีศักดิ์ชัยเพชรและดาบตำรวจกฤษกรแก้วร่องคำค่ะให้เกียรติบรรยายในหัวข้อปัญหาของยาเสพติดพนันออนไลน์ภัยเงียบจากไซเบอร์และบรรยายในหัวข้อภูมิคุ้มกันรู้ทันกับปัญหายาเสพติดพนันออนไลน์และภัยเงียบจากไซเบอร์ค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาราชมงคลพระนคร ที่เข้ารับ 4 รางวัลต้นแบบของความดี เพชรรัตนาชาติสดุดีครั้งที่ 5 ค่ะ ราชมงคลพระนครค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้บริหาร และนักศึกษาที่ได้รับการคัดเลือก จากคณะกรรมการคัดสรร มูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ ให้ได้รับรางวัลเพชรรัตนาชาติสดุดีครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 ค่ะ ประกอบไปด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัตนาวลีไม้สัก คณบดีคณะบริหารธุรกิจ ได้รับรางวัลเกียรติคุณต้นแบบดีเด่น ด้านการบริหารองค์กรภาครัฐและเอกชน นายอาทิตย์ ฉ่ำพรมราช นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ รับรางวัลสาขาเกียรติคุณเยาวชนต้นแบบดีเด่น ด้านส่งเสริมการกีฬาและนันทนาการ นางสาวอาริสาปลอดภัย นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ รับรางวัลสาขาต้นแบบเยาวชน ด้านวิชาชีพการบัญชีดีเด่น และนางสาวปิ่นจุฑากุลดิถี นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ รับรางวัลสาขากิตติคุณเยาวชนต้นแบบดีเด่น ด้านส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ภูมิปัญญาไทย และนวัตกรรมไทยสู่สากล โดยรางวัลดังกล่าวนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการยกย่องสรรเสริญครู บุคคลทั่วไป เด็ก นิสิตนักศึกษา องค์กรภาครัฐและเอกชนที่มีความรู้ความสามารถ ผลงานโดดเด่น มีความเชี่ยวชาญ คุณธรรม และความรักในวิชาชีพ ซึ่งเป็นต้นแบบของความดีและความสำเร็จที่ควรได้รับการยกย่อง สำหรับพิธีมอบรางวัลเพชรรัตนาชาติสดุดีครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 ค่ะ ได้รับเกียรติจากคุณปรีดีภูศรีน้ำ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้มอบในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ ไปดูข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ที่นำนักศึกษาไปพัฒนาทักษะความรู้ด้านของงานโรงแรมค่ะ สาขาวิชาการโรงแรมคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนคร นำนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ค่ะ เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะความรู้ด้านงานโรงแรม เส้นทางที่ 1 กรุงเทพพัทยาค่ะ โดยได้เยี่ยมชมโรงแรมดุสิตธานีพัทยา และโรงแรมโกลเด้นทิวลิปค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุทธภูมิสุวรรณเวช คณบดีคณะศิลปศาสตร์ พร้อมด้วยอาจารย์สุภาวดีไหมเกต หัวหน้าสาขา และอาจารย์ประจำสาขาวิชาการโรงแรม ร่วมเดินทางไปกับนักศึกษาค่ะ เพื่อที่จะเยี่ยมชมโรงแรม ศึกษาดูงานนอกสถานที่ ด้านการโรงแรมและการบริการ โครงสร้างการบริหารงาน และวิธีการทำงานของแผนกต่างๆในโรงแรม อาทิเช่น แผนกบริการส่วนหน้า แผนกแม่บ้าน การจัดเตรียมและทำความสะอาดห้องพัก แผนกบริการอาหารและเครื่องดื่ม ตลอดจนร่วมรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อเป็นการฝึกทักษะการรับประทานอาหารแบบตะวันตก เรียนรู้การทำงานการให้บริการแบบ self-service รวมถึง การเข้าพักในโรงแรมค่ะ ศึกษาไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ในห้องพักแต่ละประเภทของโรงแรมอีกด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่อีกหนึ่งข่าวเป็นการทิ้งท้ายแล้วกันนะคะ มาดูกันที่การให้การต้อนรับและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ธุรกิจระหว่างประเทศไทยจีนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนาวลีไม้สักคณบดีคณะบริหารธุรกิจ ได้ให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนภพโสดโยม คณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 18 ท่านด้วยกันค่ะ มาเข้าร่วมโครงการศึกษาดูงานระดับอุดมศึกษาในประเทศไทย โดยทางคณะบริหารธุรกิจค่ะ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศไทยจีน และภูมิภาคเอเชีย ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนพล รัชตากุลพัฒน์ หัวหน้าโครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต หลักสูตรนานาชาติ เป็นผู้บรรยายให้ความรู้กับนักเรียนแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ค่ะ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ